ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเช็คระยะ 30,000 กิโลเมตรกันนะครับ 30,000 กิโลเมตรเนี่ย เราก็ต้องดูจากคู่มือนะครับ ดีที่สุดเลย 30,000 กิโลเมตรนะครับ นี่นะ ตรงนี้ ตรงข้างบนจะเป็นกิโลเมตร ข้างล่างจะเป็นไมล์นะครับ เราอิงกิโลเมตรนะครับ เพราะไมล์เราเป็นกิโลเมตรเนาะ 30,000 มีอะไรล่ะ เท่าที่ดู มันจะเป็น 24,000 48,000 24,000 นะ ไม่มีอะไรนะครับ ตรงหน้านี้ไม่มีอะไรเลย นะมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะมี โซ่นะครับ เช็คสภาพโซ่ขับเคลื่อนนะครับ ทุกๆ 1,000 กิโลเมตร อันนี้เราเช็คกันเป็นประจำอยู่แล้วเนาะ ไม่จำเป็นต้อง 30,000 หรอก ก็คือ รู้สึกว่ามันสกปรกหรือว่ามัน แห้งหรือว่ามันไม่ลื่นก็ หล่อลื่นทำความสะอาดซะนะครับ ต่อมาก็จะเป็นน้ำมันเบรกนะครับ แล้วก็การสึกหรอของผ้าเบรกนะ ก็ตรวจเช็คนะ เป็นขีดเดียวก็คือตรวจสอบทำความสะอาดปรับตั้งนะครับ ก็จะเป็นพวกน้ำมันเบรกก็เหมือนเดิมนะครับ ว่ามันถึงขีดหรือเปล่า ถ้าถึงขีดก็ผ้าเบรกสึกหรอนะครับ หมด หรือว่าสีของน้ำมันเบรก มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ จากสีขาวเป็นสีเหลือง จากสีเหลืองเป็นเหลืองเข้ม จากมีสีใสๆกลายเป็นโคลนอย่างนี้นะครับ ก็สมควรที่จะเปลี่ยนหรือว่า ครบ 2 ปีแล้วนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนมา 2 ปีแล้วก็เปลี่ยนซะ หรือว่าถ้าใครมี ตัววัดที่เป็น วัดความชื้นก็ใช้งานได้นะครับ จะเป็น ผ้าเบรกเนี่ยก็จะดูง่ายๆจากน้ำมันเบรกแล้วก็ ด้วยตัวผ้าเบรกเองว่ามันบางหรือยังนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การดู ต่อมาก็จะเป็น ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นระบบคลัตช์นะครับ ก็คลัตช์ก็เคยสอนกันไปแล้วนะ เรื่องคลัตช์ก็ ระยะห่างนะครับ ประมาณนี้นะครับก็คือถ้าเป็นคลัตช์ธรรมดาบีบแล้วต้องมีระยะฟรีประมาณนี้นะครับ หรือว่า ดูจากตรงนี้นะครับ ระยะห่างคลัตช์ตามการตั้งคลัตช์นะครับ กี่มิลลิเมตรก็ว่ากันไปนะครับ ในที่นี้ของเดิมผมจำไม่ได้นะ เพื่อนๆต้อง เปิดดูเรื่องการตั้งระยะห่างคลัตช์นะครับ จริงๆผมทำคลิปการตั้งคลัตช์ไว้แล้วนะ คือเพื่อนๆ ไปหาดูได้ในคลิปของผมนะครับ ว่าการตั้งคลัตช์เดิม มันตั้งแบบไหนนะครับผมมีอยู่แล้วนะ ก็หลักๆมันก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แถมอีกหน่อยก็อาจจะเช็คลมยางด้วยไปด้วยก็ดี นะครับ เช็คลมยางรถ นะครับ นี่ระยะห่างคลัตช์นะครับ10ถึง20มิลลิเมตรนะครับระยะฟรี นะ ก็ประมาณนี้นะ ที่เหลือก็ 30,000 ไม่มีอะไรแล้วนะครับ 30,000 นะ ก็ 30,000 โลก็จะมีอยู่เท่านี้เองนะครับถ้าตามเช็คระยะนะ ถ้าใครเลือกที่จะเข้าศูนย์ก็ราคาก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็นบิ๊กวิงอาจจะ300ถึง500นะครับไม่มีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับไม่มีการเปลี่ยนอะไรเพิ่มนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าใครเลือกที่จะเช็คเองก็เช็คได้ครับเพราะว่า มันก็ใกล้จะหมด warranty มั้งมันเท่าไหร่นะ มันเคลมไว้ที่ 30,000 โลหรือ 50,000 โลนี่แหละแล้วก็5 ปีหรือ3 ปีอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จำไม่ได้แล้วต้องไปดู สมุดรับประกันเนาะ ก็คลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ